ตอนนี้เรากำลังอยู่ในงานนะคะทุกคนกำลังอยู่ในถ้ำกลางการปิกนิกนะคะวันนี้เราได้ที่ปิกนิกใหม่นะคะทุกคนไปดูนะคะว่าเขามีอะไรพามาบ้างนะคะทุกคนมาเริ่มตั้งวงกันเลยนะคะทุกคนมีเสือ้อมีครกมีมะละกอแล้วก็มีคนตำแบบนี้นี่คือสะใจมากเลยนะคะ เรามาตำตำมะละกอแล้วก็มารับประทานด้วยกันนะคะทุกคนพอต่างคนก็ต่างคุยกันมีความสุขสนุกสนานานานๆานานทีจะได้เจอกันค่ะ <laughs> wah ni kau awak balik kau wei tak oh kita cap pasal dulu mana nak tengok dinah ni longkang dah azlamuk mesti sang amuk ni supor yo ini dekat ah kita orang nak kita nak apa kata dia wei datang sini abang awal ni betul sini Gita na apen na. Gita na apen na apen na. Dua gapo tu? Dua apa dia? Dua apa? Kerusi. Oh, kerusi dah. Dah gapo? Kerusi dah. Oh, aku sakit ni. Ha. Ya ada berapa ni? Berapa gapo? Dua kerusi dah. Dua kerusi. Di satu-satu. Aha. Bestelen Amazon eh? Oh, cuma boleh apa kilo ni? บุ๋เลยโอเคบุกับอกันล่สเน่เดดดดมาเจอะก็จีนนอเดดว่าที่าต้อเลิกกับป่ะตัวนเร่มอกันล่ตัวยังว่าตัวไม่ได้ว่าอนนมันจะต้องว่าอีตัวยังน้องว่าละว่าอะกันล่แต่ก็เจอก็จีนนอแต่ต้องีดูนะคะเต็นนะคะอย่างสวยงามเลยนะคะ งอปาดิโดโยโอ้ปารโิโรด,ดยโยวว้าสดับนะปาริดโดโยหายไปแล้วนะคะที่นอนนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วยืนดูเละโอ้ยยืดบัคกาดะหืมกำเบงกามเบงกาเบง

สั่งตรงมาจากฮาร์บูกว้าโอเควาสิสงัสั่งใช่ใช่ใ่ใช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 ่ใมย่ใ่ใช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 ่ใ เท่ากันมากเลยนี่เลยนะคะกับลำบึกแห้งนะคะอร่อยมากเลยคอร่อยนะคะอกเลยว่าอร่อยมากก็มากินกับส้้มตำนะคะ

นี mm. ่เบจิโบเลนสตงเ้นๆเลยนะคะโหพเยอะมากเลยหนอเดาอัลเบรินาสตง อันนี้ส้มตำสั่งพิเศษนะคะก็คือเผ็ดน้อยนะคะทุกคนดูนี่นะคะทุกคนมีการหลอกเด็กนะคะดูนะคะช็อกโกแลตช็อกโกแลตไอซ์แต่ว่าข้างในคืออย่างอื่นนะคะไม่ใช่ไอศสครีมนะคะทุกคนคือเนื้อค่ะทุกคนคือเนื้อหลอกเด็กค่ะหลอกเด็กอ่ะตัวเตืองูมาอยู่กูมาอยู่ย่าข้าพญานาคเนาะอ่าไยน์ดาบเนาะ ว้าวอาซูว้าวมาปิกนิกมีเต็นท์ด้วยลองดูนะคะในเต็นท์มีอะไรฮัลโหลมาขับเพื่อนแล้วเจอ่าอีบัวเดอชายโยซุปโดเด๋อเรื่องเต็นท์ตรงนี้ก็ดีอีกที่หนึ่งนะคะทุกคนประมาณว่าใกล้กับสนามเด็กเล่นนะคะ เด็กๆเนี่ยถูกใจมากเลยได้เล่นมีของเล่นเยอะมากเลยนะคะทุกคนทางนู้นก็คือการปีนป่ายนะคะเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆคะ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะสำหรับการรับชมในวันนี้ก็อย่าลืมเหมือนเดิมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ